สวัสดีค่ะ พบกับเมตตาพาธรรมค่ะ วันนี้ป้าจะไปเก็บใบสักมาทำเสื้อสวยๆไว้ใส่ค่ะ ใบสักที่จะไปเก็บก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะคะ ป้าก็จะออกแต่เช้าเพราะว่าอากาศจะได้ไม่ร้อน
ต้นไม้ทำอะไร
ที่นี่อากาศดีมากเลยค่ะ ช่วงเช้าๆถึงจุดหมายแล้วค่ะ ดูสิคะต้นเขาไม่สูงเลย ต้นเตี้ยๆเก็บง่ายค่ะ เวลาเก็บเราก็จะเก็บส่วนยอดแบบนี้นะคะ เขาจะให้สีสวย ลายชัดเจนค่ะ เหลือ เหลือยอดเล็กๆไว้ให้เขาแตกเป็นใบอีก ดูใบนี้ใหญ่มากเลยค่ะ แต่เขาก็ยังอ่อนอยู่นะคะ ฝั่งตรงข้ามของถนนจะเป็นต้นสักใหญ่เป็นทิวแถวเลยนะคะ พอเม็ดเขาร่วงหล่นออกมาก็จะปลิวมาอีกฟากหนึ่งก็จะกลายเป็นต้นเล็กๆขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะป้าจะให้ดูความหนาแน่นของต้นสัก ขึ้นแน่นมากเลยค่ะ เวลาได้มาแล้วป้าก็จะมาแยกขนาดไว้ค่ะ เวลาใช้ก็จะได้หยิบใช้สะดวกสะดวก ทีนี้เวลาเก็บเนี่ยถ้าหน้าฝนเนี่ยเราไปแช่ตู้เย็นเลยเนี่ยเขาก็จะตายนึ่ง ก็จะเก็บโดยการเอาไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆคลุมเอาไว้ ก็จะอยู่ได้หลายวันค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้โชคดีร่ำรวยและสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ